สวัสดีคุณผู้ชมและผู้ฟังทุกๆท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเรื่องเล่าแปลกหน้า ก่อนที่จะเข้าสู่ห้วงของความหลอน ผมขอคนละหนึ่งไลค์และหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะพัฒนาผลงานดีๆ ออกมาให้ผู้ฟังได้รับฟังกัน และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จากรายการเรื่องเล่าแปลกหน้ากันด้วยนะครับ หลังจากปราบผีกะมาได้สองอาทิตย์ ตอนนี้ยักษ์อยู่ที่บ้านกำลังนั่งขัดทำความสะอาดปืนลูกซองคู่ใจ ส่วนยอดนั้นก็ยังโม้กับยศไม่เลิก เรื่องที่ยักษ์นั้นมีวิชาอาคมและเก่งแค่ไหน ตอนที่สู้อยู่กับผี ยักษ์กำลังวุ่นอยู่กับกิจกรรมยามว่างของตัวเองอยู่สักพัก อยู่ๆยักษ์ก็ได้ยินเสียงขึ้นมาในหัว ยักษ์ ยักษ์ชะงักไปครู่หนึ่ง ตกใจกับเสียงที่ได้ยิน เพราะเสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงของผู้หญิงที่ฟังแล้วดูมีอายุ และพอยักษ์นึกดูดีๆแล้ว เสียงนั้นมันคล้ายกับเสียงของแม่ตนเองซะเหลือเกิน ปนกับสายตาที่อยู่ๆก็พลามัวไปซะดื้อๆ ยักษ์ขยี้ตาตัวเองแล้วหันไปทางแม่ที่กำลังง่วนอยู่กับการทำขนมไทยอยู่นั้น แม่เรียกยักษ์หรือเปล่า พอแม่ได้ยินก็หันมาทำหน้าไม่เข้าใจและโต้ตอบกลับ ไม่นะยักษ์ สงสัยยักษ์หูฝาดไปเองมั้งลูก ยักษ์ได้ฟังก็ตอบกลับ น่าจะใช่อะแม่ ขอโทษทีจ้ะ แล้วยักษ์ก็หันมาทำความสะอาดปืนคู่ใจต่อ แต่ก็ยังสงสัยเล็กน้อย เพราะเสียงที่ได้ยินมันให้ความรู้สึกห่วงใยและอบอุ่นเหลือเกิน หลังจากเสร็จจากกิจกรรมยามว่างของยักษ์แล้ว ยักษ์ก็กะว่าจะไปที่สวนเพื่อไปช่วยพ่อทำสวนต่อ พอยักษ์ทำสวนช่วยพ่อไปได้สักพัก ยักษ์ที่กำลังจะยกตะกร้าหัวหอมขึ้นบนบ่าก็มือไม้อ่อน หน้ามืดเวียนหัว และเซล้มลง เทกระจาดตะกร้าหัวหอมจนเกลื่อนไปหมด พ่อและคนงานเห็นดังนั้นก็ตกใจ รีบกูกันเข้ามาช่วยประคองร่างของยักษ์ แล้วพาไปนั่งในร่มไม้ พ่อถามด้วยความร้อนใจ ยักษ์ ยักษ์เป็นอะไรลูก ยักษ์ได้ยินเสียงพ่อพูดด้วยความร้อนใจ แต่แปลกที่เสียงที่ได้ยินกลับฟังไม่ค่อยชัดเจนนัก เสียงมันปนมากับเสียงอื่นสลับวนกันไปมาจนรู้สึกมึนงงเสียงอีกเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงของผู้ชายเขาใกล้จะรู้ตัวแล้วแหละครับไม่ต้องเป็นห่วงเสียงนี้ปนมาพร้อมกับเสียงพ่อที่พูดกับยักษ์อยู่ตรงหน้าพร้อมกับเสียงวิงวิงในหูจนยักษ์ปวดหัวมากบอกพ่อว่าไม่ไหวช่วยพากลับบ้านหน่อยพ่อกับคนงานรีบพยุงร่างยักษ์กลับบ้านทันที พอมาถึงที่บ้านทุกคนในบ้านต่างตกอกตกใจ รีบวิ่งเข้ามาพยุงตัวยักษ์พายักษ์ไปนอนที่ห้องแล้วก็ออกมาถามไถ่พ่อหน้าห้องของยักษ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นส่วนตัวยักษ์นั้นพยายามทำความเข้าใจกับอาการที่เกิดขึ้นนี้คิดว่าตนเจอเข้ากับอะไรไม่ทันให้ยักษ์ได้ตั้งตัวก็มีเสียงผู้ชายเสียงเดิมดังขึ้นตื่นได้แล้วครับมันถึงเวลาที่ต้องตื่นแล้ว ยักษ์พอได้ยินเสียงก็ตัวเกร็งตาเหลือกอาการเหมือนโดนดูดวิญญาณออกจากร่างยักษ์ตื่นตกใจมากทั้งกังวลและกลัวแต่ก็ต้องแปลกใจอีกครั้งเพราะหลังจากนั้นไม่ถึงเสี้ยววิ ยักษ์ก็ต้องหรี่ตาลงเพราะมีแสงจ้าสว่างเข้ามาในดวงตาสายตาของยักษ์ค่อยๆจับโฟกัสได้ทันทีที่ยักษ์ลืมตาเต็มที่ก็ต้องแปลกใจและตกใจมากๆเพราะเบื้องหน้าทุกๆคนในครอบครัวยืนล้อมร่างยักษ์อยู่ข้างๆเตียงในบ้านของยักษ์เอง ครบทั้งหมด ยักษ์ถามขึ้นด้วยความสงสัย ทุกคน นี่ยักษ์เป็นอะไรทำไมปวดหัวจัง แม่พูดขึ้น ค่อยๆนะลูกลูกเพิ่งฟื้นแม่พูดไปพางกับน้ำตาที่กำลังคอเบ้าอยู่ท่าทางดีใจมากเหลือเกินเหมือนกับว่ายักษ์โคม่าไปนานแล้วเพิ่งฟื้นกลับมายังไงอย่างนั้น ยักษ์ค่อยๆสอดสายตามองออกไปสำรวจเหตุการณ์ตรงหน้าเพื่อทำความเข้าใจ แต่แล้วยักษ์ก็ต้องตกใจสะดุ้งเฮือกอีกครั้งเรียกพ่อกับแม่พะพ่อแม่ แม่ แยแย้มแย้มมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ทุกๆคนสงสัยกับเรื่องที่ยักษ์ถามพ่อและแม่พูดต่อยักษ์เป็นอะไรลูกน้องแย้มเป็นอะไร น้องก็อยู่ดูแลลูกตลอดนะ ยักษ์ทำหน้างงหนักขึ้นหันไปมองหน้าพ่อแม่ด้วยความไม่เข้าใจ อยู่ๆผู้ชายวัยรุ่นปริศนาก็แสดงตัวออกมา พี่ยักษ์ใช่ไหมครับผมชื่อทศกัณฐ์หรือเรียกสั้นๆว่าทศก็ได้ครับ ค่อยๆคิดครับไม่ต้องรีบร้อนพี่ไม่ได้สติไปนานมากเลยนะไม่แปลกหรอกที่เหตุการณ์ตอนนี้มันจะเหมือนพี่กำลังฝันไป เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายเรื่องทั้งหมดให้พี่ยักษ์ฟังเองครับ อยากได้ฟังเรื่องคร่าวๆจากคนแปลกหน้าตรงหน้าก็หันไปหาพ่อแม่เชิงจะถามว่าเขาเป็นใคร แม่ก็เลยตอบยักษ์ไปว่า คุณคนเนี้ยเขาชื่อทศนะลูกเขาอ่ะเป็นคนช่วยยักษ์ให้ฟื้นขึ้นมาพ่อแม่ไปขอให้เขามาช่วยลูกเองลองฟังที่เขาอธิบายเถอะแล้วยักษ์จะค่อยๆเข้าใจเรื่องทั้งหมดนี้เอง พอเข้ามาโอบไหล่ของแม่ด้วยความดีใจกันทั้งคู่ที่ยักษ์ฟื้นขึ้นมาแม่ยกมือขึ้นมากุมมือของพ่อที่โอบไหล่พางหันไปยิ้มกับพ่อด้วยความปิติ ยักษ์เห็นดังนั้นก็หันมามองหน้าชายหนุ่มตรงหน้า ทศเห็นว่าคนตรงหน้านั้นพร้อมที่จะรับฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วจึงเริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดทันที พี่ยักษ์เรื่องทั้งหมดมันเริ่มตั้งแต่ตอนที่พี่ไปช่วยชาวบ้านปราบเสือสมิงครับ ในวันนั้นที่พี่ยักษ์ไปปราบมันเพราะชาวบ้านร้องขอมาอีกทีก่อนที่พี่ยักษ์จะจัดการมันได้พี่ยักษ์ได้พลาดท่าไปจ้องเข้ากับตาของมันเข้าพอดีเสือสมิงตัวนี้มันไม่ธรรมดามันมีวิชาอาคมแกร่งกล้าพอตัวเลยพอสบโอกาสรู้ว่าตัวเองจะไม่รอดแล้วแน่ๆด้วยความแค้นที่พี่ยักษ์เป็นหนึ่งในคณะที่สามารถกำราบมันได้มันจึงใช้วิชาอาคมสะกดจิตใต้สำนึกของพี่ยักษ์ไว้ให้กลายเป็นเจ้าชายนิทรานอนไม่ได้สติในมโนภาพจิตที่คิดว่าตนกำลังใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่จริงๆแล้วพี่ยักษ์เพียงแค่ฝันไปเท่านั้นเองเรื่องทั้งหมดหลังจากนั้นหลังจากที่พวกพี่ยักษ์และชาวบ้านปราบเสือสมิงตัวนั้นลงได้ไม่เป็นความจริงทั้งหมดครับ ผมไม่รู้ว่าพี่ยักษ์เจอเหตุการณ์อะไรในฝันนั้นบ้างจะดีหรือร้ายก็ตามทั้งหมดนั้นมันเป็นแค่ความฝันไม่ใช่ความจริงครับ ยักษ์ช็อกไปครู่หนึ่งกับเรื่องราวที่ตนได้ฟังความจริงจากปากของทศชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้ายักษ์นึกดีใจปนเศร้าใจเล็กน้อยที่ทั้งหมดนั้นที่ยักษ์เจอมา มันคือความฝันแต่ที่ทำให้ยักษ์มีความสุขที่สุดนั่นคือแย้มแย้มยังไม่ตาย ทุกๆคนในครอบครัวยังอยู่กันครบพร้อมหน้ากันทุกคน อยากได้ฟังดังนั้นก็เริ่มทำใจได้และหันไปยิ้มให้กับแย้มแย้มก็ยิ้มตอบกลับและพอยักษ์ทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ทั้งหมดได้แล้วยี่ก็ถามขึ้นพี่ยักษ์ตอนหลับไปพี่ยักษ์ฝันเห็นอะไรบ้างคะ หยาดได้ยินอย่างนั้นก็รีบหันไปบ่นกับยี่พลางเอานิ้วชี้ขึ้นแนบปากส่งสัญญาณบอกยี่ว่าช ยี่ทำหน้าแย่ๆเล็กน้อยปนบ่นพึมพำก็หนูอยากรู้นี่นาพี่ยักษ์หลับไปตั้งสามเดือนแน่พี่ยักษ์จะเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้างก็ไม่รู้ ยักษ์ก็ยิ้มบางๆแล้วพูดขึ้นไม่เป็นไรอย่าไปดุน้องเลยหยาดเดี๋ยวพี่อ่ะกำลังจะเล่าให้ทุกคนฟังทั้งหมดนี่แหละ พี่ดีใจมากๆเลยนะที่ทุกอย่างที่พี่เจอมันเป็นแค่ความฝันเท่านั้นพลางกับหันไปยิ้มให้แย้มอีกครั้งทันใดนั้นยักษ์ก็เริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ทุกคนได้ฟัง เรื่องราวของยักษ์กินเวลาไปนานเกือบสามชั่วโมงทุกๆคนในบ้านไม่เว้นแม้กระทั่งแย้มที่ได้ฟังก็ต้องตกใจเพราะในฝันของยักษ์นั้นแย้มได้เสียชีวิตไปแล้วด้วยความทนทุกข์ทรมานหยาดและยี่ถึงกับต้องเข้าไปโอบกอดแย้มยอดและยศก็จับไหล่ของยักษ์ไว้ด้วยความแผ่วเบาพ่อและแม่ก็พูดบอกว่าไม่เป็นไรนะลูกขวัญเอ้ยขวัญมา แย้มก็เหมือนกันนะลูกเรื่องทั้งหมดมันเป็นแค่ความฝันของพี่ยักษ์เท่านั้นไม่ต้องตกใจไปนะ หลังจากนั้นยักษ์ก็ยังมีความสงสัยอยู่เหมือนกันกำลังลังเล ว่านี่จะเป็นผลจากคาถาอาคมของคนหรือผีตัวไหนที่มันจ้องจะเล่นงานยักษ์หรือเปล่า ด้วยความสงสัยยักษ์จึงทำท่าจะถามทศออกไป ทศรู้ว่ายักษ์ต้องยังกังวลและสงสัยในบางเรื่องอยู่แล้วจึงบอกยักษ์ตามลำดับเหตุการณ์ที่ยักษ์เล่าให้ฟังว่าอะไรคืออะไร เรื่องแรกคงเป็นเรื่องเสียงปืนในฝันของยักษ์คงมาประจบกันกับช่วงนี้ที่บ้านของยักษ์มีงานวัดมีการเล่นพลุดอกไม้ไฟกัน ยักษ์ได้ยินจึงนำไปผสมปนเปกันในฝันพ่อกับยศก็เสริมอาจจะเป็นเสียงประทัดที่พวกเราจุดไล่พวกนกที่มันบินลงมาลุมกินเมล็ดพันธุ์พืชที่พวกเราหว่านไว้ด้วย ส่วนเรื่องคาถาอาคมที่ยักษ์รู้บ้างว่าบทมันเป็นมายังไงก็เพราะทศนั่นเองทศช่วยยักษ์จากมนต์สะกดของเสือสมิงได้ก็จริงแต่ทศก็ยังไม่ได้เก่งกาจจนจำได้ทุกบทของคาถาอาคมอะไรขนาดนั้น ทศก็จะใช้เวลาว่างหลังจากรักษายักษ์ตามอาการท่องจำบทบริกรรมคาถาอยู่บ่อยๆจนยักษ์น่าจะเก็บนำไปประกอบเข้ากับความฝันที่กำลังฝันอยู่ก็เป็นได้ หยาดเสริมต่อส่วนเรื่องของแย้มหยาดว่าที่พี่ยักษ์ฝันแบบนั้นส่วนหนึ่งเกิดจากเหตุการณ์ตอนนั้นแน่ๆเลยแม่ที่แย้มกำลังต้มน้ำร้อนแล้วจะเอาผ้ามาเช็ดตัวให้พี่ยักษ์แล้วน้ำร้อนลวกมือของแย้มแย้มกรีดดังลั่นมากจนทุกคนตกใจกันหมดเลยคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่ยักษ์ที่ไหนได้แย้มทำน้ำร้อนลวกมือตัวเองยังพันแผลตรงมือไว้อยู่เลยพี่ยักษ์แย้มหัวเราะแห้งๆพางยกมือขึ้นมาโชว์ว่ามีผ้าพันแผลพันที่มือข้างซ้ายไว้อยู่ยักษ์ได้เห็นดังนั้นก็ค่อยๆคิดตามนำทุกๆเรื่องมาประกอบเข้ากับเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วทุกอย่างก็คลิกเข้ากันจริงๆทุกเรื่องสมเหตุสมผลหมดทุกเรื่องเลยจริงๆหลังจากนั้นไม่นานพอทุกคนต่างพากันดีใจอยู่นั่นเองทศก็พูดขึ้นแต่มีเรื่องหนึ่งนะพี่ยักษ์ที่ไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย ยักษ์หันมาถามทศ ว่าเรื่องอะไรเหรอที่ไม่สมเหตุสมผล ทศพูดขึ้นด้วยความกังวลก็เรื่องที่พี่ยักษ์เล่าถึงผีผ้าคลุมสีดำนั่นน่ะสิ มันมีตัวตนอยู่จริงๆแล้วที่ผมมาแถวๆนี้นั้นเป็นเพราะอาจารย์ของผมเองบอกว่าที่นี่กำลังจะมีอันตรายแล้วท่านก็มอบหมายให้ผมมาคอยช่วยเหลือชาวบ้านอยู่ที่นี่ผีชุดคลุมสีดำตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นปอบอย่างที่พี่ยักษ์ฝันถึงจริงไหมแต่ที่พี่ยักษ์ฝันถึงมันต้องเป็นกระแสที่เชื่อมถึงกันได้ในตอนที่พี่ยักษ์กำลังอาการทรุดอยู่แน่นอนเลยแหละแต่เรื่องนี้ทุกๆคนไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะเดี๋ยวผมจะจัดการเรื่องนี้ให้เองพี่ยักษ์พักผ่อนให้เต็มที่เลยครับ ทุกๆคนได้ฟังก็ขอบอกขอบใจทศและก็มาพูดคุยกับยักษ์กันต่อส่วนทศนั้นก็ขอตัวออกไปเตรียมตัวเพื่อจะรอรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในทุกเมื่อและก่อนที่จะไป ทศก็ไม่ลืมที่จะบริกรรมคาถาป้องกันบ้านของยักษ์ไว้เพื่อไม่ให้เหตุการณ์ตามที่ยักษ์ฝันต้องซ้ำรอยแบบนั้นพอเสร็จเรียบร้อยแล้วทศก็ออกไปรออยู่ที่พักที่ทศตระเตรียมไว้เพื่อรอกำจัดและกำราบผีเสื้อคลุมสีดำที่อาจารย์ฝากฝังทศเอาไว้ทศไปที่กอไผ่ที่ยักษ์พูดถึงและทำลายทิ้งด้วยน้ำมนต์ที่ลงอาคมเอาไว้ก่อนแล้วใช้สายสิญจน์พันรอบๆพร้อมบริกรรมคาถาอีกชั้นอิติปิโส ภควา เวสุวรรณโนนะโมพุทธายะนะขับโมไล่พุทธไปทาจากยะสูญหายบัดนี้ พุทธังขับธัมมังขับ สังฆังขับ พุทธอิทธิ สมุหะคติ สมุหะคตา สมุหะเสมา สมุหะเนยะ สมุหะคโต ปัทวี เตโชอาโป ธาตุ สวาหะ สวาหาย สุดท้ายด้วยน้ำมนต์ลงอีกรอบเพื่อขับไล่สิ่งไม่ดี อัปมงคลออกไป และไม่รอช้า หลังจากเสร็จธุระตรงนี้แล้ว ทศได้เดินทางไปที่ศาลใต้ต้นไม้ใหญ่ ที่ยักษ์บอกว่าในฝัน แย้มเจอเข้ากับผีตนนั้น ตรงใต้ต้นไม้นี้นี่แหละ ทศบริกรรมคาถา พรมน้ำมนต์ให้ทั่วทั้งต้นไม้ และเช็คดูว่าศาลที่อยู่ตรงนี้มีเจ้าของหรือไม่ ปรากฏว่ามันเป็นศาลร้าง ทศไม่รอให้มีโอกาสเกิดความเสี่ยงอะไรก็ตาม ที่อาจจะทำให้เหตุการณ์ซ้ำรอยเหมือนในฝันของยักษ์ได้ ทศได้ทำลายศาลร้างนั้นทิ้งทันที และได้บริกรรมคาถาถอนศาลทิ้งทันทีเช่นกัน สมุหะเนยะ สมุหะคติ สมุหะคตา พัทธะเสมายัง เอวัง เอหินะเคลื่อน โมถอน พุทธคอน ทาถอน ยะหลุด ลอยเลื่อน เคลื่อนด้วย นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ พุทธัง ปัจจกขามิ ธัมมัง ปัจจักขามิ สังฆัง ปัจจักขามิ เอกาเสติ ปะสิทธิ เมเอหิ คัจมุมหิ เปหิ เปหิ นะมะพะทะ นะโมพุทธายะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าทำลายศาลทิ้งแล้ว เรื่องจะจบ แต่จริงๆแล้ว เราต้องบริกรรมคาถาถอนศาลด้วย เพื่อไม่ให้มีสิ่งใดมาอาศัยอยู่ได้อีก ถ้าเปรียบศาลเจ้าว่าเป็นอะไร คงพูดให้เข้าใจได้ง่ายๆ ว่าคือบ้านนั่นแหละ แต่ก่อนเราจะมีบ้าน ก็ต้องมีที่ทางเป็นของตัวเองเสียก่อน เช่นกัน และการบริกรรมคาถาอาคมถอนศาลนั้น ก็คือการเวียนที่ดินคืนนั่นเอง บ้านโดนทำลายไปแล้ว แต่ยังมีที่อยู่ ก็มีค่าเท่าเดิม ถ้าผีมันจะสิงสู่อยู่ หลังจากนั้น ทศก็ได้เชิญท้าวเวสสุวรรณมาครองพื้นที่เอาไว้ เพื่อกันไม่ให้มันสามารถมาครองพื้นที่ใต้ต้นไม้ต้นนี้ได้อีก เป็นอันจบโอกาสในการที่ผีร้ายตนนี้ มันจะมาวนเวียนวุ่นวายกับครอบครัวของยักษ์ได้อีกต่อไป แล้วที่ไหนอีกเสียเล่าที่มันจะอยู่ได้ก็คงต้องเป็นบ้านร้างที่ยักษ์เล่าให้ฟังว่าอยู่บนเขานั้นแน่นอนที่ทศเชื่อจริงจังว่ามันต้องอยู่ในจุดที่ยักษ์เจอในฝันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าผีเวลาจิตมันเชื่อมถึงใครสักคนแน่นอนว่าคนคนนั้นจะถูกสอดส่องจากผีตนนั้นอย่างแน่นอนแต่กฎความสมดุลไม่เคยเอ็นเอียงในเมื่อผีรู้คนก็รู้เช่นกันในมุมมองของผีที่อยู่อาศัยมันต้องหลุดลอดออกมาให้คนที่โดนสอดส่องได้เห็นอย่างแน่นอนและตัวยักษ์นั้นเห็นได้ผ่านทางนิมิตในฝันของตัวยักษ์นั่นเองทั้งแผนการที่อยู่และความคิดของผีตนนี้ยักษ์รับรู้ได้ทั้งหมดผ่านความฝันจนหมดสิ้นทุกอย่างไปแล้วทศไม่รอช้าให้ผีได้มีโอกาสไหวตัวทันได้บริกรรมปิดป่าพร้อมทั้งคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์นะมะนะอะ นกนะกะ กอนอะนะอะกะอังอุมิอะมิ มะหิสุตังสุนะพุทธังสุอะนะอะ รวมถึงบริกรรมองค์การเทพชุมนุมเพื่อปิดไม่ให้มันหนีไปไหนได้อีกและดักซุ่มรอเพื่อที่จะกำจัดมันให้สิ้นซากไม่ให้มันได้ไปทำร้ายใครได้อีกและแน่นอนว่าทศก็เตรียมกริดลงอาคมไว้พร้อมอยู่แล้วการจะกำจัดมันได้ก็คงต้องใช้วิธีเดียวกันกับที่ยักษ์เคยใช้ในฝันอย่างแน่นอน ตอนนี้ทศเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมหมดแล้วเพียงแค่รอเวลาที่มันจะหมดหนทางและยอมออกมาเจอกับทศแต่โดยดีเท่านั้น ไม่นานก็ตกดึกทศได้ทำกระโจมเล็กๆผูกติดกับต้นไม้ไว้พักอาศัยเพื่อรอเวลาพอตกดึกเท่านั้นจากที่มีเสียงนกสัตว์น้อยใหญ่ร้องกันละงมให้ทศได้ยินไม่ขาดหูมาตอนนี้ป่ากับเงียบสงบเหมือนดั่งคลื่นทะเลที่อยู่ๆก็สงบก่อนที่พายุจะโหมกระหน่ำสักพักก็มีเสียงผู้หญิงค่อนมีอายุดังก้องเข้ามาให้ทศได้รับรู้ มึง มึงเป็นใครมาเสือกเรื่องของกูทำไม ทศพูดโต้ตอบ มาสักทีนะ รอตั้งนานจนเมื่อยไปหมดแล้ว ผมก็ไม่ได้อยากจะยุ่งนักหรอกถ้าคุณผีไม่มาก้าวก่ายเรื่องของคนก่อนนะนะ คิดจะโยนก้อนหินใส่คนอื่นเขาคุณผีคิดว่าคนอื่นเขาจะโยนดอกไม้สวยๆกลับไปให้เรื่องไงล่ะครับ ปากดีนักนะมาดูกันว่าจะเก่งอย่างปากว่าหรือเปล่าถ้ากูหลุดจากตรงนี้ไปได้อย่าหวังเลยว่าครอบครัวของมึงจะมีชีวิตรอดกูจะไล่กินมันซะให้หมดเลย ทศได้ฟังก็มีความคิดเล็กน้อยว่าไอ้ผีตนนี้มันกู่ไม่กลับเสียแล้วจริงๆความอาฆาตพยาบาทและนิสัยวิปริตไปแล้ว ทศก็พูดตอบกลับ ครับครับคุณผีก็โผล่มาสักทีเถอะมาแต่เสียงแบบนี้คุยกันไม่สนุกเลยปล่อยให้เด็กรอนานๆมันไม่มีมารยาทนะครับ ไม่ทันไรหลังจบประโยคไม่เกินเสี้ยววินาทีผีชุดคลุมดำก็โผล่มาอยู่ตรงหน้ากูอยู่นี่เก่งนักนะมึง ผีชุดคลุมกำลังพุ่งตัวจะมาบีบคอของทศแต่ด้วยความที่มีสติหรืออยากจะกวนประสาทผีกลับไม่ทราบได้ทศยืนยื่นคอให้ผีมาจับอย่างไม่เกรงกลัวอะไรใดๆหลังจากผีจับกำลังจะบีบคอทศทศก็ทำปากมุบมิบบริกรรมคาถาตะโตโพธิสโตราชสิงโหวะมหิทธิโกอะระหังตะมัทธังปกาเสนโตราชสิงโหสัทธาอาหะนะโมพุทธายะนะมามิสุขตังชินังหลังจบบททศกระทืบเท้าลงไปที่พื้นหนึ่งทีลมกำประนาดโพยพุ่งไปที่ร่างของผีทำให้ผีมือไม้อ่อนไม่มีเรี่ยวแรงจะบีบคอทศได้ถึงกับสะดุ้งตัวแล้วหายไปทศยิ้มขำขันอ้าวคุณผีทำอะไรล่ะครับเนี่ยไม่เห็นจะเก่งยังปากขู่เลยนะครับหนีไปเลยเหรอ น่าอายนะครับเนี่ย อยู่ๆผีชุดดำก็โผล่มาที่ด้านหลังของทศกะจะสังหารทศเสียด้วยการแทงจากด้านหลังด้วยมือและเล็บที่แหลมคมแต่ทศไม่รอช้าล้วงกริชออกมาจากที่ซ่อนใต้ร่มผ้าแล้วแทงกลับหลังไปที่หน้าอกของผีชุดดำต้นนั้น มึงทำบาปทำกรรมมามากไม่พอยังกล้าจะคิดชั่วช้าต่ำทรามไม่จบไม่สิ้นปล่อยให้ตกนรกหมกไหม้ง่ายๆคงไม่พอก่อนไปขอให้ได้ทรมานอย่างสาสมก่อนละกันนะไอ้ผีร้าย ผีชุดคลุมตรงหน้าทศกรีดร้องด้วยความทรมานอย่างสงสัยและเจ็บปวด มึง มึงทำอะไร พร้อมทั้งกรีดปวดแสบปวดร้อนทุรนทุรายไปมา ทศพูดก็ไม่มีอะไรมากแค่มีดลงอาคมชุบน้ำมนต์เจ็ดวัดแล้วเคลือบด้วยหวายคดบดละเอียดเองอ๋อยังไม่หมดนะเอาไปอีกอย่าง ประโตเมตังปะละชีวินังสุขโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติป้องกันภัยพิบัติทั้งปวงจบบริกรรมคาถาก็เป่าไปที่บาดแผลของผีตนนั้นเนี่ยมันเป็นคาถารักษาคนแต่ถ้าผีที่ไม่ใช่คนโดนรู้ไหมผลมันจะเป็นยังไง หลังจบประโยคของทศผีตรงหน้าร่างก็ดูเหมือนจะแตกออกจากกันลำแสงสว่างจ้าค่อยๆปริออกมาตามรอยแผลจนมันต้องร้องระทมก่อนจะระเบิดเป็นแรงลมกระจายเป็นเศษผงสีดำไปทั่วทั้งบริเวณนั้น ทศได้ถอนหายใจและพูดกับตัวเอง เฮ้อ ถ้าคิดดีแต่แค่พลาดพลั้งก็น่าช่วยให้ได้ไปเกิดด้วยดีอยู่หรอกแต่ถ้าอาฆาตเคียดแค้นขนาดนี้แถมยังคิดร้ายต่อผู้อื่นไม่สำนึกในเวรกรรมบาปบุญคุณโทษก็ต้องพบกับจุดจบแบบนี้นี่แหละ อโหสิกรรมด้วยเถิดนะคุณผี หลังจากนั้นทศก็เงยหน้าดูท้องฟ้าเพื่อจะเช็คเวลาแต่ปรากฏว่าฟ้าเริ่มสว่างเสียแล้วเสียงสัตว์น้อยใหญ่กลับมาส่งเสียงร้องให้ได้ยินอีกครั้งแสงของท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มแสดงให้ผู้ที่พบเห็นได้รับรู้ว่าณตอนนี้เป็นเวลาใกล้รุ่งเช้าแล้ว ทศได้เดินทางไปที่บ้านของยักษ์อีกครั้งและบอกข่าวดีให้ทุกคนในบ้านได้รับรู้ว่าตอนนี้ผีตนนั้นที่ยักษ์ฝันถึงได้หายไปตลอดกาลแล้วไม่ต้องกังวลว่าเหตุการณ์ในฝันของยักษ์จะซ้ำรอยอีกแล้ว ทุกๆคนได้ฟังก็ดีใจ ยักษ์เองก็เช่นกัน ภาพตรงหน้าของทศตอนนี้คือครอบครัวที่อบอุ่นที่อยู่กันพร้อมหน้ามีทั้งพ่อแม่ยักษ์ยอดและยศน้องๆหยาดแย้มและยี่ทุกๆคนดูมีใบหน้าที่เบิกบานและร่าเริงมากจนทศก็อดปลื้มใจไปด้วยไม่ได้ หลังจากนั้นทศก็ได้บอกครอบครัวของยักษ์ก่อนที่ทศจะเดินหันหลังออกไป ยักษ์ถามขึ้น เออแล้วนี่คุณทศจะไปที่ไหนต่อล่ะครับ ทศตอบกลับ ก็คงต้องไปปราบพวกภูตผีสัมภเวสีและคนชั่วที่นิสัยไม่ดีสอนไม่ฟังให้ได้รับรู้ถึงกฎแห่งกรรมสักหน่อยแหละครับพี่ยักษ์ อยากได้ฟังก็หัวเราะการพูดจบประโยคตอนท้ายเรื่องมันคุ้นๆนะครับ แล้วก็ขำ ทศก็หัวเราะกลับเช่นกันและหันหลังเดินออกมาเดินออกมาได้สักพักทันใดนั้น ทศก็หันหน้าเข้ามามองในมุมกล้องและพูดขึ้นว่า ฮั่นแน่ ทุกๆคน เรื่องธี่หยดของพี่ยักษ์จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องราวของทศกัณฐ์หรือก็คือทศนี้เอง ใครอยากติดตามว่าทศจะพาทุกๆคนไปปราบตัวอะไรกันบ้าง ไปติดตามเรื่องราวต่อได้ที่ playlist ทศกัณฐ์ได้เลยครับ และสำหรับใครที่ไม่ไปติดตามเรื่องราวของทศ ระวังละกัน เดี๋ยวจะโดนคาถาให้หลงรักสลอก ปาสุอุชา เพียง แล้วเรามาสนุกด้วยกันอีกครั้ง รับรองมันพอๆกับเรื่องของพี่ยักษ์ตอนหน้านะครับ บาย หากคุณยังไม่เคยได้รู้จักกับความกลัว ลองมาตั้งใจฟังเรื่องเล่าจากคนแปลกหน้าคนนี้ดูนะครับ รับรองได้เลย ว่าต่อไปคุณจะมีแต่เรื่องราวที่แค่คิดก็ขนลุก ในช่วงเวลาที่คุณต้องเดินไปเข้าห้องน้ำ มืดๆ ตอนกลางค่ำกลางคืนคนเดียว จะไม่เป็นแค่การเดินไปทำธุระแบบปกติอีกต่อไป ระวังหลังของคุณไว้ให้ดีๆ เรื่องเล่าแปลกหน้า